โอ้ยหนอ คือ เลิกงานเลิกคอนเสิร์ตจากอะไรนะจากกันคลองแปดทีเนี้ย มอไซค์มันขี่มาแล้วมันพากันมาเป็นแกงเลย
เขาขับแบบเป็นซูเปอร์แมนแหมขับแบบหมอบแบบซูเปอร์แมนแม่
แม่ไหนนี่ อ๋อ เขาแข่งกันมาแล้วเขามาตามเราเองหมดเลย อยู่ในกล้องเรามีกล้องวงจรหมด
แต่ทุกทุกคนปลอดภัย ทุกคนปลอดภัยดี อ่า
ได้ไหม เจ็บสามได้พี่น้องเจ็บสามอยู่ เจ็บ
ทะเบียนรถมอไซค์
เจ็บสามคนพี่น้อง
ยังตอนนี้ยังไม่สะดวกค่ะ
มอไซค์เด็กตุ้มเปจ้า
โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
รถข่อยเนี่ยพี่น้องรถข่อยเนี่ยลาข่อยขี่มาพักกันขี่มาพักกันทวงวันเอาซุ่มเนี่ยคือขี่แห้งแท้ว่าสั้น บาดนี้ทั่วบอดบอดหนึ่งอาทิตย์บอดสิบปีข้างหน้าต่ำเปิง ข้างหน้าต่ำเปิงแล้วก็ ข้างหลังกะต่ำมากหลังอีกเอา
เราอ่ะกำลังจะชะลอเราก็เลยแบบ
เพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะอะไรเพราะน้องอยู่ข้างหน้าแล้วไม่งั้นเราเลยเหยียบน้องแล้ว
ใช่มันมันมันมีคนที่นอนหน้ารถเราคือคนนี้หน้ารถเรา
ใช่ นั่นล่ะ เท้าบอชาลอนอ่ะคือปากกันเนี่ยก็คือ
เหยียบ
ลงไปใต้รถดินตาย แล้วแม่คือแล้วเมื่อกี้นี่แหม
เอออันอันมาได้ยังไงอยากรู้อัน
ไม่ไม่มีคนกันตรงนั้นไง มันไม่มีคนกัน
ไม่แล้วทำไมเขาจิ้วมาขนาดนั้นก็จะว่าเห็นบอเห็นอย่างเขาตีสะท้อน
เขาจะพากันแข่งกันมากอันนี้คือบอกแต่ว่าแข่งรถเลยเนาะ เพราะเรามีกล้องชัดเจน เบสบันบักโจวะ
แข่งหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นกันเหรอหยอกกันเหรอแบบ เฮนะไหมเฮกันมากนะไหมแบบ ขับมาเป็น
แล้วเราอยู่อยู่ในหมวดกลางของเขาแหมเหมือนอยู่ในศูนย์กลางของเขาอ่ะ คนนั้นเจ็บหนักอยู่ขาเป็นหลุมเลยเป็นแบบหักแบบปีนไปได้ไหม ขาบิดไปเลย
แต่คนนั้นน่ะเลือดออกแต่ว่ายืนได้
แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรข้างในไหมนะต้องไปเช็คอีกสมอง
แต่แต่เลือดแบบ แต่ว่าเลือดเลือด ซึม
ได้ได้เดี๋ยวหนูส่งไปให้ ป้าแก้วจะมาเหรอ
ไม่ต้องมาหรอก
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมันมันจะ
บอสบิ๊กบอกว่าป้าแก้วไม่ต้องมา
อันตรายมาก
เจ้าหน้าที่เขาจะอันนี้ถ้ามันอันตรายมันไม่เหมาะมันไม่
อันตรายมากแล้วรถมันติดด้วยป้า น้องเมฆไม่ให้ไปเหรอ ใช่ค่ะใช่
กลับเถอะอย่าดูผ่านนี่เอานี่มีมี
เออดูดูไลฟ์สดเอาบอสบิ๊กไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
คือตอนนี้คนมัน เด็กเด็กที่มาตอนนี้ก็เยอะพอแล้วค่ะ
รถเป็นเยอะอยู่ค่ะเป็นข้างเดิมเลย
มันอันตราย